กราบสวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมช่อง JT Channel นะครับ เราอยู่ในเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์นะครับ ช่องของผมก็จะมีรีวิวเทคนิคต่างๆ ภายในเกมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลย
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JT Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว กิจกรรมยกพลท้าดวลนะครับ ตอนนี้แต้มของผมมีอยู่ 2,219 แต้มนะครับ ก็ ขึ้นเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์แล้วนะครับ กว่าจะขึ้นมาได้ก็ปวดหัวเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเจอแต่ทีมแข็งๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวทีมที่ผมเล่นบ่อยๆเลยนะครับ ทีมที่เล่นไม่สามารถ fix ตายตัวได้นะครับ ต้อง เปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับ ว่าฝ่ายตรงข้ามเขาแบนตัวไหนของเรา เราก็จะเปลี่ยนตามนั้นนะครับ ก็ ผลการต่อสู้ผมก็จะมีชนะบ้างแล้วก็แพ้บ้างนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่า เจอคนที่เล่นเก่งๆก็ เราก็สู้เขาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวทีมให้ดูนะครับ ก็ พอดีผมเจอ น้องคนหนึ่งนะครับ ชื่อ ที่เขามาเคยมาเม้นในช่องของผมนะครับ ชื่อเต้เต้นะครับ ผมเจอกับเขา3แมตช์ติดเลยครับ ก็น้องเขาเก่งมากเลยนะครับ ผมต้องใช้เวลาคิดในการเลือกตัวเปลี่ยนตัวทุกแมตช์เลยนะครับ ก็ แมตช์แรก ผมก็ จะใช้เป็นปีปิตงปู่พิษแล้วก็ออสการ์นะครับ แล้วก็หลงหลง นกน้ำแข็งแล้วก็เซียงเซียงนะครับ ส่วน ทีมของน้องเต้เต้เขาก็จะใช้ปีปิตง เซอร์หลงแล้วก็ปู่พิษหลงหลงออสการ์แล้วก็เสี่ยวอู่นะครับ ค่อนข้างที่จะ หนักเอาเรื่องเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าผมจะชนะยังไง ทั้งที่ทีมผมไม่มี ตัว damage เลย เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มชมกันเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตน้อง เต้เต้ด้วยนะครับ ผมเอาคลิปลงมานะทำคลิปใน YouTube นะครับ ต้องขออนุญาตด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย
流转吧，七宝。
光华。
ชึบ
恢复大香肠。
คีย์หลัก
流转吧，
ในตัวทำ damage ของผมนะครับผมจะใช้เป็น
七宝光华。还不臣服于我！
ปีปีตงนะครับเปิดเขตแดนนะครับ เพราะว่าถ้าปีปีตงลงคู่กับ
七宝真言，必胜！暴杀八段帅！
ตูกุโปนะครับปู่พิษ ให้ปีปีตงกลางเขตแดนแล้วก็
你的命运
ให้ปู่พิษวางบ่อพิษนะครับมันจะทำ damage ได้แรงมากเลยนะครับ
已经注定，在霜风暴雪。
ก็ เดี๋ยวมารับชมกันเลยว่า step ในการเล่นจะเป็นยังไง
解毒小腊肠，七宝真言，必胜！雨燕正在翱翔，还不臣服于我！来陪小五玩游戏吧。香肠环保，七宝送你。春燕北归，恢复大香肠。放弃挣扎吧。
โอเคตอนนี้เซอร์หลงตายไปแล้วนะครับตัวทำ damage 1ตัวทีนี้ก็จะเหลือเสี่ยวอู่อีก1ตัวนะครับ
流转吧，七宝光华。雨燕正在翱翔，接受你的命运。
ใช้ปีปีตรงกลางเขตแดนเรื่อยๆครับเลือดเขาก็ลดเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเขตแดนของปีปีตรง
流转吧，七宝光华。
ตัด passive ของ ฝั่งตรงข้ามทุกอย่างเลยนะครับ
暴雪将至。吃了我的肠，打架就七宝真言，必胜。春燕北归。
โอเค น้องเขายอมแพ้เลยนะครับรอบนี้ ก็เดี๋ยวมาดูรอบที่2นะครับ เพราะว่าผมเจอกับน้องคนนี้3รอบเดี๋ยวมาดูรอบที่2เลยว่า น้องเขาจะเปลี่ยนแผนมายังไง รอบที่2ผมก็จะเปลี่ยนเอาปู่พิษออกนะครับแล้วก็ เอาปีปีตงออก เพราะว่าเขาแบนปีปีตงผมไป ผมก็จะเอาเป็น ออสการ์หลงหลงนกน้ำแข็งแล้วก็ ปู่ไว้นะครับไปเฮอร์แล้วก็เสี่ยวอู้แล้วก็ถังซานย่านะครับส่วนทีมน้องเขาก็จะใช้ปีปิตงเซอร์หลงแล้วก็ปู่พิษหลงหลงออสการ์แล้วก็ ไททันนะครับก็เดี๋ยวมาดูเลยว่า ผมเปลี่ยนทีมมาจะ การต่อสู้จะเป็นยังไง เมนหลัก damage สำหรับรอบที่2ผมจะใช้เป็นเสี่ยวอู่นะครับ จะ วน turn นะครับให้เสี่ยวอู่เตะอย่างเดียวนะครับ ผมจำไม่ได้ว่ารอบนี้ผมเกือบจะแพ้ด้วยมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิด
流转吧，七宝光华。
โอเค
吃了我的肠，打架就更强。香肠管饱，
七宝，增礼，
裂天之创，解毒小腊肠，
再刷暴风雪。
你的结局我已注定。
无敌金身，七宝，聚力，来陪小五玩游戏吧，
โอเคเสื้อหลงตายไปแล้วครับผมลืมบอกไปว่าเสี่ยวอู่ผมใส่แหวน2221นะครับ
来陪小五玩游戏吧。
status จะอัพเป็น
柔技，
ATK หมดเลยครับ แล้วก็แหวนที่5ผมใส่เป็นแมงป่องเขียวนะครับ
七宝真言，必胜。
我的路就在此间。
ตอนนี้ผมโดนปีปีตรงฝ่ายตรงข้าม ลงเขตแดนแล้วครับ ตอนแรกผมคิดว่าผมใกล้แพ้แล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะพลิกเกมยังไง
在燃烧
流转吧，七宝光华，奇兵涌跃。
香肠管饱，
七宝之玉，
幻境，
柔技发动。
恢复大香肠，汇聚于我，蓝银海潮。
流转吧，七宝光华。
香肠管饱，
流转吧，七宝光华。
我乘风而起。
暴雪将至。
蓝银邪魔镜之灭。
来陪小五玩游戏吧。
โอเคปีปีตรงเขาตายแล้วครับ เขตแดนหายแล้วทีนี้ก็จะเหลือแต่บ่อพิษของปู่พิษนะครับ
柔技。
ผมอยากบอกว่า ในกิจยกพลท้าดวลนี่เสี่ยวอู่นี่ยืนหนึ่งเลยครับ ยังเก่งเลยครับ สามารถเอาลงทีมมาดันแต้มได้ไวมาก โอเครอบที่2ผมก็ชนะไปนะครับ น้องเขาก็เหมือนกดยอมแพ้นะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูรอบที่3กันเลยว่า จะเป็นยังไง รอบที่3ก็น้องเขาจะเปลี่ยนทีมนะครับผมก็จะใช้เป็นทีมเดิมนะครับ แต่เอาหลงหลงออกครับ เพราะว่าเหมือนน้องเขา แบนหลงหลงผมไป ผมก็เลยเอากุ๋ยเม่ยมาแทนครับ เป็นมานาศูนย์นะครับ เอามาแทน แล้วฝ่ายตรงข้ามครับ น้องเขาก็จะใช้เป็นปีปิตงออสการ์แล้วก็ไททันแล้วก็เซียงเซียงนะครับ แล้วก็เอา damage เสี่ยวอู่กับถังซานย่ามา เหมือนกันเลยครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยรอบสุดท้ายครับ ว่าจะเป็นยังไง แต่ผมต้องขอยอมรับเลยนะครับ ว่าน้องเขาเก่งมากเลยว่าเทคนิคการเล่นเขา ค่อนข้างดีเลยนะครับ
这是你最后的。
柔气。
ปึ๊บโอเค
你的结局
ต่างคนต่างมีถังย่านะครับ
注定。恢复大香肠，吃了我的肠，打架就更强。
燕正在翱翔。
汇聚于我，蓝银海潮，
无尘。
香肠管饱。
要起风。
这么轻易就被冻住了。
地狱。
春燕北归。
风而起。
逆命柔骨锁。
โอ้เตะเสี่ยวอูไปไม่ตายครับนั่นน่าจะติด passive นะครับ ถ้าผมเข้าใจ
香肠管饱。
ไม่ผิดน่าจะติด passive
地狱。
汇聚于我，蓝银海潮。
暴雪将至，
吃了我的肠，打架就更强。
柔气。
เตะยังไงก็ไม่ตายครับ เสี่ยวอู skill passive ของนางโกงมาก รอบสองผมเตะไม่ตาย
你的结局
รอบนี้ผมน่าจะ
我已注定。
เปลี่ยนเป้าไปที่ปีปีตงถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวต้องรอดูก่อน
吃了我的肠，打架就更强。香肠管饱。
柔气发动，柔气发动！
我乘风而起，
这么轻易就被冻住了。来陪小五玩游戏吧。
要起风，黑暗。地狱
再刷暴风雪。
เอา มานาศูนย์ลงคู่กับออสการ์นี่คือ เร่งเกรดได้เรื่อยๆเลยครับก็ รอบที่3น่าจะหมดเวลาก่อนครับถ้าใครเหลือคนเยอะกว่าก็ ชนะไปนะครับก็จะประมาณเนี้ยครับ ตัวน้องเขา ค่อนข้างเก่งมากเลยคือ step ในการเล่นของน้องเขาดีมากเลยนะครับ ก็หวังว่าจะเจอกันอีกเลยนะครับเพราะว่า โอ้ผมปวดหัวมากเลยต้องมาปรับทีม สู้กับน้องเขานะครับก็ การรีวิวทีม ยกพลท้าดวลนะครับก็จะมีแค่นี้เดี๋ยวผมลองไปเล่นให้ดูสัก1แมตช์2แมตช์นะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวมาลอง test กันเลยนะครับว่า ทีมที่ผมรีวิว ไปเมื่อกี้จะใช้งานได้อยู่ไหมเมื่อขึ้นมาใน rank ราชทินานามพรหมยุทธ์นะครับเพราะว่า rank นี้ มีแต่คนเก่งๆนะครับเดี๋ยวมาลองดูเลย คนแรกก็เจอเลยครับอสูรพันมือ6ก่อนอื่นเลยผมต้องแบนโพไซซีก่อนเลยครับ ฝั่งนู้นเขาก็แบนโพไซซีผมเหมือนกันนะครับ ก็ อีกตัวหนึ่งผมจะแบนเป็น ออสการ์ละกันเพราะว่าออสการ์ค่อนข้างที่จะ สำคัญใน กิจนี้เลยครับเพราะว่าสามารถเร่งเกรดได้ดีมากเลย เขาแบนปีปิตงผมครับ สงสัยเขารู้ว่าผมจะเล่นทีมไว ตัวแรกก็จัดไปเลยครับออสการ์1ตัว กูลง5ดาวแดงด้วย สายสับมึนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเดี๋ยว ผมใส่เป็นหลงหลงไปก่อนนะครับ นั่นไง เขาเล่นทีมถึกมาเลยนะครับ ทีมถึกผมก็จะเอาเป็น ถังซานย่าไปเลยครับ หลงหลง ถ้างั้นผมก็จะเอาเป็น เซียงเซียงครับ โห อันนี้คือทีมถึก เต็มสูบเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะชนะได้หรือเปล่ารอบนี้ เดี๋ยวต้องมาดูกัน เดี๋ยวผมเอาเสี่ยวอูลงไปก่อนเลย อีกฝ่ายเอากุยไม่ลงมาครับ เขาน่าจะ main damage ไปที่กูหลงหรือเปล่า เดี๋ยวนะ ผมก็จะเอาเป็น กุยเม่ยลงไป อุ๊ย กดไม่ทัน ผมจะเอาถังค้อนลงไปเล่นซะหน่อย เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเจาะทีมนี้เข้าหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองดูครับ แล้วไม่มีนกน้ำแข็งด้วย โดนตัดเกต ไปก่อน
流转吧，
ปึ๊บ
七宝光华。
กุยเมอร์ก็จะเร่ง turn ไป แล้วก็ พอมาถึง turn ของ เซียงเซียงจะโยนให้กับ อ๋อ เซียงเซียงยังไม่โยนครับ เดี๋ยวผมเตะไปก่อน โอเค พอเตะไปเสร็จปุ๊บ ก็จะ ล่น turn ก่อนดีกว่า
来陪小五玩游戏吧。来陪小五玩游戏吧。
แล้วก็เสี่ยวอูก็ buff ครับ เสี่ยวอูเตะไปก่อนเลยครับ ออสการ์ก็ เพิ่มเกรดให้เพื่อนนะครับ แล้วก็
七宝绝域。
หลงหลงก็เร่งมาอีกทีหนึ่ง กุยเมยก็ให้เกรด แล้วก็โยน turn มาให้เสี่ยวอูครับ เสี่ยวอูก็จะ ทำอะไรดี ทำอะไรดี เสี่ยวอู buff ไปก่อน
香肠环保。
黑暗
汇聚于我，
สตันเลยครับ
蓝银海潮。
ตันสองรอบดีไหม ตันสองรอบดีไหม ตันมาเขา นี่ได้ โอเค ตันสองรอบเลยครับ แล้วก็
七宝真言，必胜。
这是你最后的防线。
เร่งมาอีกครับ
春燕北归，
โยนมาให้เสี่ยวอูเลยครับ แล้วก็จะให้
柔技，
เสี่ยวอูเตะปีบิตงครับ โอเค ตายไปหนึ่งตัว
来陪小五玩游戏吧。
ออสการ์
香肠环保。
ล้างพิษครับ ล้างพิษได้เกต โอเค ทีนี้ก็จะ
你的结局
ตันหลงหลงครับ
我已注定。
แล้วก็ให้หลงหลงเร่งเทิร์นขึ้นมา
幼虫小鸡。
กูหลงเขายิงมึน โอ
这是你最后的防线。
เค ถ้างั้นก็ โอ้ ทีมผมจะตายแล้ว แรงมาก ขอบอกเลยว่าแรงมาก ขอเตะสักทีนึงได้ไหม ไม่ตายครับ
吃了我的肠，打架就更强。
เพิ่มเกรดฮิวไปก่อนครับ นี่ก็ตีไปก่อน ปึ๊บปึ๊บ แต่ผมตันกุยเมยไปก่อน
汇聚于我，蓝银海潮。
โอเค เร่งเกรดขึ้นมา ทีนี้โยนให้หลงหลง
归，
เอ้ย ไม่ใช่โยนให้หลงหลง โยนให้เสี่ยวอู่ครับ เสี่ยวอู่เตะ
来陪小五玩游戏吧。
กูหลง อู้เตะไม่เข้าครับ เหมือนว่าไม่ได้ buff skill หนึ่งแล้วเตะไม่ค่อยเข้า
这是你最后的防线。
ผมก็เร่งมาก่อน
流转吧，七宝光华。
โอเค ตามนี้ผมโดนละ น่าจะโดนวางบ่อ นั่นไง
你逃得掉吗？以小之势。
ผมต้อง
蓝银邪魔镜之变。
ตันหลงหลงไปก่อน โอ้โห ถังซานย่าตายครับ ลำบากแล้วครับทีนี้ ต้องโยนให้ออสการ์ครับ ออสการ์ไม่มีล้างพิษอีกครับ สวยแล้ว
柔技。
โอเค เตะกูหลงตายไปทีนึงนะครับ แล้วก็ ผมโยน turn ให้เซียงเซียงนะครับ
流转吧，七宝光华。
แล้วก็เซียงเซียงโยนมาให้ออสการ์นะครับ ออสการ์ก็ buff
打架就更强。
เกตไปอีกทีหนึ่งฟึบ แล้วก็
来陪小五玩游戏吧。
เตะปลุกพิษไปเลย แล้วก็ buff โล่ไปหนึ่งที โอเค ก็จะยื้อได้ประมาณนี้ ค่อนข้างที่จะตึงเลยนะครับ พอขึ้นยศมา ก็เอา ลงแมตช์หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับตอนนี้ผมขึ้นเป็นอันดับ1เซิร์ฟนี้แล้วนะครับ ก็อันดับที่307ของประเทศนะครับ ก็เพื่อนๆก็นำไปปรับใช้ adapt ใช้กันได้นะครับสำหรับทีม ผมว่าทีมที่ผมเล่นน่ะค่อนข้างที่จะป่วนแล้วก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามอ่ะ หงุดหงิดด้วยนะครับ ก็ลองนำไปเล่นดูได้นะครับถ้าใครที่อยากจะดันแต้มเอาเป็นของ เป็นอะไรอะที่ผมรับมาแล้วก็คือ เอฟเฟกนะครับเอฟเฟกหิมะตก เบาหวิวนะครับ ใช้เปิด skin effect ตอนเริ่ม turn ต่อสู้นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กด ให้ผมด้วยนะครับ ก็เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามช่องผมมานะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิว เทคนิค ต่างๆนะครับ ในเกมให้อีกต่อเนื่องเลยนะครับ ก็ รอชมคลิปหน้านะครับ รอชม EP ต่อไปนะครับ ว่าจะลงคลิปอะไรนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ